มันจะออกมาจากใจของเรา มันก็ออกมาทางกายบ้างทางวาจาบ้าง ทีนี้เมื่อมันออกมาทางกายกับวาจาแล้วมันจะเกิดเป็นกรรมขึ้นไง ถ้าถ้ามันเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีมันก็จะกลายเป็นความรักความเมตตาความเอื้อเฟื้อ ความสามัคคี แต่ถ้ามันออกมาในทางที่ดีมันก็จะกลายเป็นเรื่องของ ความเดือดร้อน ความขัดแย้งความโกรธความเคืองความไม่พอใจ เนี่ยมันหลายๆอย่าง <coughs> เรื่องของจิต ที่เราเก็บกันเข้าไว้ <coughs> กับเรื่องราวที่ เคยทำมา ซึ่งจิตใต้สำนึกของคนเรานั้นพระพุทธองค์ท่านบอกว่าเป็นอเนกชาติ ที่คนเรานั้นฝากความนึกคิดไว้แก่ใต้ดวงจิตตรงนี้ เขาเรียกว่าจิตมี มีอารมณ์กรรมมาก จิตมีทุกข์มากคือสะสมเรื่องอารมณ์กรรมแล้วก็สะสมความทุกข์ของกรรมไว้มาก มันก็เลยเอาเรื่องของอารมณ์ที่เป็นฝ่ายทุกข์เข้ามาใช้ เราลองคิดดูที่บางครั้งเนี่ย จิตดวงนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นมนุษย์ฝ่ายเดียวนะ เป็นมนุษย์บางครั้งก็เป็นมนุษย์ที่ดีบางครั้งก็เป็นมนุษย์อันธพาล บางมนุษย์ที่ก้าวร้าว มนุษย์ที่มีความเมตตา ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ได้กระทำขึ้น ยังจะนับไปถึง จิตตรงนี้เคยเป็นสัตว์ เป็นวัวเป็นควายหมูหมากาไก่จิ้งจกตุ๊กแก สิงสาราสัตว์นานาชนิด ในในสัตว์เหล่านั้นเนี่ยมันก็เคยเคยเคยจิตไปอยู่ไปอาศัย มันก็กลายเป็นทิฏฐิของสัตว์ซึ่งทำอะไรโดยลักษณะความไม่รู้ เหมือนอย่างก็ยกยกตัวอย่าง เช่นอย่างเรานั่งสมาธิกันอยู่ตรงนี้เดินจงกรมกันอยู่ตรงนี้ อ่า อ่า มีสุนัข มาเก่าอ่ามากัดกันมาเห่ากันอะไรแค่นี้ อยากจะถามว่า สัตว์มันรู้ไหม ว่าตรงนี้เขาทำอะไร มันไม่รู้หรอก มันก็ว่าของมันไปตามลักษณะความไม่รู้ แต่นี้เราเป็นผู้รู้เนี่ยเขากำลังนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ย เราจะมาโวยวายจะมาส่งเสียงดังจะมาทำอะไรเนี่ยไม่ทำได้ไหมเราก็ทำไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็น <coughs> พระเณรแม่ชีญาติโยมกำลังปฏิบัติกันอยู่ เห็นไหม เราก็ไม่ไม่ไม่ทำอะไรในสิ่งที่ จะเป็นโทษกับตัวเอง เพราะฉะนั้นทิฏฐิสัตว์ต่างๆที่อยู่ในจิตเรานั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่มันผุดขึ้นมาให้แก่กระแสจิตได้นำใช้ มันเลยกลายเป็นลักษณะ ความไม่รู้ ไม่อดกลั้น ไม่พิจารณา คุณโทษอะไรทั้งหมดก็จะนำมาใช้เรื่องอันนี้ขึ้น ที่มันใช้ไปก็คือไปใช้ไปทางกายกับวาจาของเรานั่นแหละ ไม่ได้ไปใช้ไม่ใช่ไปไปไปผุดขึ้นกับคนอื่น ฉะนั้นทิฏฐิของมนุษย์หรือทิฏฐิของสัตว์ที่ที่ปะปนอยู่ในกระแสจิตของเรานั้นมากมายเป็นอเนกชาติ ซึ่งเราจะลบทิฏฐิต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่ลบกันสามเดือนหนึ่งเดือนหรือสามวันเจ็ดวัน หรือไม่ใช่ว่าเป็นปี แต่มันอาจจะลบกันเป็นชาติ เหมือนอย่างทิฏฐิเหล่านี้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดจะตัดเราขาดผู้นั้นต้องเป็นชาติอสงครามเห็นไหม คำว่าชาติ ก็คือไม่มีความกำหนดเลย ว่าชาติไหนจะตัดได้ คือคล้ายๆว่าเราประกาศสงครามกับเรื่องของอารมณ์เรื่องของทิฏฐิตัวเนี้ย มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ทำกันสามวันเจ็ดวันที่ระเบียบของพระเณรแม่ชีญาติโยมจะเรียบร้อยเหมือนกับพระอริยเจ้าและไม่ใช่อย่างนั้น มันมันมันเป็นเรื่องของการริเริ่ม อันดับแรกก็คือ ริเริ่มที่จะมาศึกษาเรื่องจิตเรื่องอารมณ์ หรือว่าจิตหรือว่าเรื่องจิตเรื่องทิฏฐิ เขาเรียกว่าศึกษาโลกศึกษาธรรม ตอนนี้เราก็ ศึกษารู้เรื่องราวแล้วก็พยายามที่จะ ลบ ทิฏฐิของโลก ให้มาอยู่ในฝ่ายทิฏฐิธรรม ที่เขาเรียกว่าสติธรรม แล้วเราก็ดูมรรคผล ในขณะที่ เราเดินไปตามทิฏฐิโลกเป็นยังไง และขณะที่เรามีสติธรรมเป็นยังไงเนี่ยดูมรรคผล ที่เขาเรียกว่าพบธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็ดูมรรคผลของธรรม จึงบอกว่าเรื่องเรื่องของทิฏฐิที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตเนี่ยมันก็มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี ไม่ใช่ว่า คนนั้นมีทิฏฐิดีอย่างเดียวโดยไม่มีทิฏฐิที่ไม่ดี ไม่ใช่หรอก เขาก็บอกไว้แล้วว่าเรานะเหมือนกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว บางครั้งก็มืด บางครั้งก็สว่าง คือมันมีมืดครึ่งหนึ่งสว่างครึ่งหนึ่งว่ากันเลย เหมือนก็มีสิ่งที่ดีและไม่ดี แต่ก็ยังดีใช่ไหมที่เราเห็นว่าเออเรายังเป็นจิตพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอ่ะ ดีก็ดีกับจิตที่มืดสนิทเหมือนกับสิงสาราสัตว์ ซึ่งมืดสนิทเลยเหมือนกับเหมือนกับเราเคยเห็นธรรมชาติว่า จันทรคติหรือว่าสุริยคติคือกลางวันกลางคืนที่มันมืดขึ้น คือเรายังมีโอกาสได้เห็นคำว่าสว่างกับความมืด เหมือนกับคำว่ามีสติกับขาดสติ บางครั้งเราก็ทำอะไรลงไปในลักษณะขาดสติบางครั้งเราก็ทำอะไรแบบมีสติ ตรงนี้ เราจะต้องกำหนดว่าเรามาลบความมืดหรือเราเราจะปิดความสว่าง ถ้าเราจะเราจะมาเปิดจิตของเราให้สว่างเนี่ยเราต้องลดละทิฏฐิของโลก จิตมันจะสว่างได้ แต่ถ้าเรา ไม่ลบทิฏฐิของโลก โดยการใช้ทิฏฐิของโลกมันก็จะค่อยมืดไปมืดไป เหมือนกับลาอูอมจันทร์ทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ย และผลสุดท้ายที่มันอมเต็มแล้วเป็นไง มันก็มืดสนิทเลย ตรงนี้แหละผู้ปฏิบัติธรรมต้องเข้าใจนะ ว่าเราจะมาทำให้จิตเราสว่างหรือว่าจิตเรามืด หรือว่าจะทำให้จิตของเรามีกรรมหรือจะทำให้จิตของเราหมดกรรม เพราะตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจนะพระพุทธเจ้าสอนเราให้หนีกรรมนะไม่ใช่สร้างกรรม แต่ถ้าใครจะคิดหนีกรรมก็หนีได้ โดยการที่เรียกว่าศรัทธาปสาทะ คือเชื่อเลื่อมใสแล้วก็ทำตาม แต่ถ้าเราไม่หนีกรรม มันก็จะกลายเป็นลักษณะของ บุคคลนั้นไม่เชื่อธรรมไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า ก็จะกลายเป็นทิฏฐิของโลกนำ ในชีวิตของตนขึ้นก็จะกลายเป็นการสะสมเรื่องอารมณ์และตัวกระทำคือความมืดขึ้น ถึงเราจะห่มผ้าเหลืองผ้าขาวเป็นอุบาสกบาสิกาอยู่ตรงนี้กันยังไงก็แล้วแต่เถอะ ผ้าเหลืองผ้าขาวบาสกบาสิกาเครื่องหมายเหล่านั้นไม่ใช่พาเรา ตกนรกเกิดเป็นสัตว์หรือขึ้นสวรรค์นิพพาน แต่มันเป็นเครื่องหมายสำหรับมองดูว่าเออคนนี้อยู่ในวัดคนนี้เป็นนักบวช เท่านั้นเอง แล้วก็มีอานิสงส์นิดนึงระหว่างนักบวชที่บวชอยู่ก็คือ มีโอกาสได้ได้ทำจิตได้นานมีทำจิตได้มีโอกาสได้ทำจิตได้ได้บ่อยๆไม่เหมือนก็อยู่ทางโลก เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราบรรพชาเรื่องของการงานเรื่องของหน้าที่ต่างๆออกหมด มันก็เลยเป็นเรื่องที่ มีภาระน้อย มีเวลาที่จะแกว่งไกวเรื่องของกระแสจิตตรงนี้ให้เกิดเป็นสติสัมปชัญญะ เนี่ยเราทุกคนจะต้องเข้าใจว่าจิตตรงนี้เป็นจิตที่ที่เปิดแล้วระหว่างพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว คือเป็นคนที่รู้จักกรรมแล้วก็รู้จักธรรม รู้จักกรรมนี่เขาเรียกว่ารู้จักความมืด รู้จักธรรมนี่เขาเรียกว่ารู้จักแสงสว่าง ก็เหมือนกับคนรู้จักธรรมแล้วก็รู้จักกรรมคือธรรมทำให้คนเราพ้นกรรม กรรมทำให้คนเราไม่มีนิสัยธรรม เห็นไหมตรงนี้ เป็นเรื่องที่ผู้ปฏิบัติจะต้องกำหนดให้เข้าใจแก่ชีวิตของตนเอง เพราะว่าพุทธเจ้าท่านบอกไว้แล้วว่า ตนต้องเป็นผู้ช่วยตน คือเราต้องเป็นคนช่วยช่วยตัวเอง ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองก็ไม่มีใครช่วยได้ เราไม่ใช่ ลัทธิศาสนาวิงวอน ให้คนนั้นคนนี้ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาช่วยเหลือ แต่เราเองเราต้องช่วยเหลือตัวเอง เหมือนอย่างพระเจ้าท่านช่วยเหลือตัวท่านน่ะ เราก็เราก็รู้ประวัติของท่านดี ท่านออกจากกบิลพัสมานั่งเป็นดาบส บำเพ็ญศีลอยู่ ใครช่วยท่าน พระพุทธมารดาพระพุทธบิดา หรือเครือญาติหรือเทวดาอินทร์พรหมคนไหนมาช่วย ช่วยกำจัดความมืดตัวนี้ ก็คือช่วยกำจัดเรื่องราวของการหยุดหยุดการใช้อารมณ์ต่อกายวาจาแล้วก็ สะสมทางจิตใครช่วยท่าน ท่านก็ทำของท่านเอง จนกลายเป็นที่เรารู้ว่าท่านเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยตนเอง คือรู้จักด้วยตนเองไม่ใช่คนอื่นมาชี้นำให้รู้จัก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็จะต้องถือท่านเป็นองค์ตำรา ทำอะไรก็ต้องมี มีที่มาที่ไป เราไม่ใช่มาถือศาสนาโคมลอย ไม่ใช่ศาสนาไม่มีเหตุผลไม่ใช่ศาสนาที่ไม่ให้ความรู้อะไร หรือว่าเป็นศาสนาหมู่คะ แต่ว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้นได้ชื่อว่าเป็นคำสอนที่สาระ สนใจก็จะได้ความรู้ สนใจก็จะมีเหตุผล นะสนใจก็จะรู้จักแนวทาง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราเรามาอบรมบ่มนิสัยกันทั้งใหม่ก็ดีเก่าก็ดีเนี่ยพระใหม่พระเก่าไม่ชีใหม่ไม่ชีเก่าโยมใหม่โยมเก่าแล้วก็ช่าง คือเรานั่งอบรมบ่มนิสัยกันตรงนี้ สามสิบกว่าปีแล้ว และช่วงเวลาที่สันตติคือต่อเนื่องคือคือปีละสามเดือนเนี่ย ก็จะมีอยู่ตรงนี้ตลอด เมื่อเราเริ่มต้นตั้งแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ย เป็นเวลาสามเดือน หลังจากสามเดือนไปแล้วเนี่ยก็มีเป็น คณิกะบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นบางครั้งบางคราวที่